สวัสดีครับ วันนี้เรา
พี่สวัสดีครับ
อุ้ย
นั่น
อะไรเนี่ย
นั่นลูกมันกลมจริง
เฮ้ย ยังไงเนี่ย
มาเจออะไรที่นี่เนี่ย
อะไรเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว ตาย พี่เรามาถึงที่ไหนเนี่ย
เรา
แจ้งวัฒนะ
อยู่ที่หมู่บ้านนิชดาธานี
เราจะมาดูรถกอล์ฟ
เราจะมาดูรถกอล์ฟ
อุ้ยแล้วมาเจอน้องอ่ะ กินกาแฟน้องกินกาแฟป่ะ โอ้ตาย
พี่สวัสดีครับ
โอ้ โอ้ยน้อง โอ้ตายแล้ว ไม่กินกาแฟก่อนเหรอ
อะไรนะครับ
มาเจอน้องได้ไงเนี่ย
ทำงานอยู่
ผมทำงานอยู่ที่นี่ย้ายไปอยู่ที่นี่แล้ว
เอาเหรอ
ใช่
โอ้โห
อยู่ในนิชดานี่เหรอ
ใช่ครับ
น่ารักมากฝรั่งเขาพูดไทยได้ไหม
พูดไม่ได้ได้นิดหน่อย
อ๋อ
นิดหน่อย
บางคนพูดได้บางคนพูดไม่ได้
เนี่ยดูคันนี้เขาประกาศขายจะซื้
เนี่ยพี่จะมาดูรถกอล์ฟพี่จะหารถกอล์ฟมา
อรถกอล์ฟไง
ตายแล้วครับ มาเจอน้อง
ต่อครับผม
อันนี้เหรอ
นี่เขาประกาศขายอยู่ นี่
ต้องติดต่อตามที่เขาประกาศขายอ่ะ
ตามหมู่บ้านนี้ครับ
น่าจะคันนั้น
นี่เนี่ยโอ้คันนี้สวยนะ
เนี่ยสวยครับ
รถยามาฮ่าด้วย
นี่มาเจอพอดีเลยครับ นี่ แล้วมาเจอน้องที่รู้จัก โอ้โห เดี๋ยวจะให้ชินโจมาเทรนเนอร์หน่อยเนี่ยคนเนี้ย นี่
พี่ย้ายไปอยู่นี่เหรอ
ไม่
นี่คือฟิตเนสเหรอ
ใช่ครับ
นี่ท่านผู้ชมมา
พี่ย้ายไปอยู่นี่เหรอ
อะไรนะ
ดูรถกอล์ฟ
ไม่
มาดูถึงนี่เลยเหรอ
มาดูรถกอล์ฟเนี่ย
พอดีแฟนผมอยู่ ที่เมียสาม
เอ้าเอาเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่โอ้ยดีใจ ดีใจดีใจเทรนเนอร์เทรนเนอร์เทรนเนอร์
ครับ ครับผม
โอ้โหนี่โอเคเลย
พี่ก็ลองติดต่อดูครับว่ายังไง
โอเค
เออคันนี้โอเคนะ
โอเคเลยแหละ